วันนี้เราจะได้มีโอกาสได้ต้อนรับสาวเกาหลี อยากจะมากินอาหารที่เห็นพี่อีทกินมาก
จ้ะ
ทั้งอึ่งทั้งซอยจุทั้งอะไรต่างๆ Can you speak English?
I like. Oh yes, I can speak English.
Yeah, I don't speak English. <laughs> ครั้งแรกของน้องโซละนะครับ กินอึ่ง
อึ่งคือ bullfrog, you know bullfrog?
Frog, frog, ก๊กก๊ก
Yes.
อึ่งอ่าง
잠깐만, 잠깐만.
โอ้ผมนะ
오.
ผัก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 
아!
อร่อย ไหม
Super good, super good.
อร่อย ร้านเราเนี่ยบรรยากาศดีนะผู้ชมนะ แตกแดกตำสาขาปากเกร็ด
บรรยากาศ
จะไปห่อสม
จ้ะ
นี่
มีน้ำมีหน้า
มีน้ำมีนาแล้วก็พรุ่งนี้เราจะถ่ายรายการใหม่
พฤษภา
จะเป็นการแนะนำอาหารทั้งไทยทั้งอีสานทั้งจีนโดยสูตรของเราเอง
จ้า
ฝากติดตามรายการใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับเมนูที่นำเสนอมือนี้ก้อยเสือครัวแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะได้มีโอกาสได้ต้อนรับ สาวเกาหลีเรามาดู acting เขาว่าเขาเป็นคนเกาหลีลงทุนบินมากินที่บ้านเฮานี่เขาต้องภูมิใจในอาหารบ้านเฮาเด้
จ้า
เฮาเตรียมอาหารไว้ให้เขาเขาแต่ว่าเป็นผู้สาวงามเด้
แม่นบ่สาวเกาหลีนี่ขาวอีหลีเด้
ขาว ไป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 พี่น้องมาเนี่ยเห็นบรรยากาศร้านเขาครับ เนี่ยสแตกแดกตับ กลางคืนเนี่ยบรรยากาศแบบโอ้โหบรรยากาศดีไปดูบรรยากาศครับนี่ฮะดูมุมโดรนต่างๆโอ้โหและตอนเย็นมีดนตรีเล่นด้วย
จ้า
อาหารอีสานรสเด็ดนั่งกินอยู่ริมเขาเรียกว่าริมบริเวณน้ำตรงนี้และข้างหลังผู้ชมดูนู่น เบ้ยนี่นากำลังหวานใหม่ๆเลยนี่เห็นไหม
กำลังงาม
หวานใหม่ๆเลยหวกก็หลายกบก็หลายเขียดก็หลายอึ่งกำลังหลาย แล้วก็อยู่เห็นมองเห็นนู่นเลย ตึกเมืองทองเป็นแท้งๆไปต้อนรับก็ต้องเตรียมภาษาอะไรเด้เกาหลีเด้ภาษาเกาหลีสวัสดีคืออย่าง
เป็นแทง
อันยองอาเซโยฮิภาษาเหนือเกาหลีเหนือก็อันยองอาเซโยเจ้าภาษาใต้ก็อันยองอาเซโยฮิ
อันยองไซโย มันระยองนะ
ระยอง
ระยอง อันยองไอเชอันยองไอเซโยพันพรื้
พันพรื้ มองออกไปโน่นก็จะมี สระน้ำบ้านเขากันยังก่อน
ก็บ่อน้ำสระน้ำ
กระบอกน้ำข้างในก็จะมีนี่นะครับผู้ชมถ้ามาแล้วอยากใครมากลางวันก็เปิดนะครับสวัสดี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 ครับ
แอร์แอร์ สวัสดีค่ะ
นี่ห้องแอร์นะครับใครมากินข้าวกลางวันบรรยากาศตรงนี้เลยเย็นๆได้เลย
จ้า
สวัสดีภาษาเกาหลีว่าไงนะ
อันยองเซโย
ยองอาเซโย
จ้า เอาล่ามไหม
ฮะ
เอาล่ามไหมไม่ถ้าจะเอาได้นะ
เหรอ
อ่ะ
ล่ามยังไง
เอาล่ามสิดิ
อ๋อลำงัวลำ
ว่าท่านไหนเว่าอยู่
<laughs> ถ้าพูดถึงเกาหลีนี่นะครับก็ผมมองว่าเป็นประเทศหนึ่งที่เรื่องวัฒนธรรมการกินของเกาหลีนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลก
จ้ะ
เขาพัฒนาประเทศตัวเองโดยการเอาอาหารนี่นะครับเป็นตัวนำทำให้ประเทศของตัวเองเนี่ยฮะก้าวมาสู่ระดับต้นๆของเอเชีย
จ้ะ
พี่ว่านี่คือโอกาสหนึ่งที่เขาจะได้มากินอาหารอีสาน
จ้ะ
แล้วเขาจะไปบอกบ้านเขาเลยว่าครับว่าบ้านเขาเนี่ย
จ้ะ
มีอาหารมากมาย <laughs> แล้วก็
รู้สึกว่ามีอะไรแวบๆไหม
ใช่ เหมือนอะไรแวบๆเดินผ่านเราไปวะครับอาหารเกาหลีนะครับซึ่งคนเกาหลีก็ถือว่า รอบสองแล้ว อะไรวะ
เสือลายแวบๆ
โอ
안 녕.
้
<laughs> 안녕하세요. 안 녕하 세
안 녕하 세
โอเคแล้วแหละอันยองเซโย
요. 안녕하세 요.
요
อันยองเซโย
안녕하세 요.
โอ้น้องโซลาครับพี่น้องครับจากเกาหลีครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
안녕하세 요. สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand 안녕 하세요
예, 감사합니다. 감사합니 다.
คามิดา
พูดภาษาอังกฤษเขาว่าขอบคุณI'm thank you you in Thailand you Korea in Thailand I thank you you like esanfood
어, 좋아요, 좋아요. I like, I like,
I like. Can you speak English?
I like. Oh, yes, I can speak English.
Yeah,
아.
I don't speak English.
<laughs>
<laughs>
I don't know.
How can I speak with you?
Yes, a little. I speak English a little.
Little,
Yes.
little, okay, little, okay. I can speak.
Yeah. โอเค
아,
เดี๋ยวเป็นโอกาสดีนะครับ มาแล้ววันนี้ผมอยากให้เขาได้ชิมอาหารอีสาน Today I want to eat esanfood.
Isan,
Yeah.
แนะ นำ
Isan is Thai food?
Yeah, Thai food. No, Thai food.
Ah, okay, okay.
Thai อีสาน
아, Thai Isan.
North food,
아,
South food.
아, Laos. 아,
esanfood.
Isan food. 아,
Yeah.
Food and the
okay, okay. Thai food, Thai food. I like, I like.
Thai food and the food but
Food bath.
yeah กิ้ง
อะไรของมึงเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไปตั้งกิน
You เคย taste you tasting esanfood
Oh, I like Thai food, Thai food.
Thai food
ส้มตำ I like ส้มตำ
ส้มตำ
아, 똠양꿍.
อ๋อ
아, 똠 양 꿍.
อ๋อ
I love.
yeah
ที่แนะนำตัวให้เขารู้จักก่อนสิ
เอา my name is eat
Eat, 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 eat,
my name is eat no eat no eat my name is eat
eat,
you โซลา
eat. 소라.
โซลา
My name is ยายโจ
야이쪼,
ยายโจ
야이쪼,
ยายโจ
พูด
야 이쪼.
สั้นๆ
พูดสั้นๆสั้นๆไอ้ ยาย
야이쪼.
พูดยาวๆล่ะยาวๆ
ยาวๆยายโจ
야이 쪼.
คุณโซลามาทั้งทีคนเกาหลีมาทั้งทีพี่ว่ากินธรรมดามันก็ไม่ใช่ แขกพิเศษเนาะ
ก็ไม่ถึงดิ
เราจัดโต๊ะพิเศษไปเลย
จัดโต๊ะพิเศษเลย
อ่า เออ
Table โซน
ไป yes.
หลายคนถามว่าพี่อิทโอ้โหอยู่กับแขกทุกวันดื่มทุกวันกินแบบนี้ทุกวันสุกๆดิบๆด้วยทำไงเราต้องมีตัวช่วยครับนี่เลยฮะแนะนำเจซูมินนะครับตัวนี้ฮะเหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกว่า เป็นไขมันในเลือดหรือว่าเป็นคนที่ไขมันพอกตับมีปัญหาเรื่องตับกินดื่มทุกวันนะครับหรือว่าใครที่ไปหาหมอแล้วบอกว่าช่วงแรกๆไขมันพอกตับมีไขมันในเลือดสูงนะครับลองทานสักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าไขมันมันจะลดลงหรือเปล่าขอแนะนำตัวนี้เลย เจซูมินนะครับ
Get แล้ว
You yeah, no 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 no.
โอเค
Okay?
Yeah, บันได
Grandmother!
Yeah, แก
Grandmother, no.
บันได yes
Okay?
yeah
Grandmother, okay?
yeah
โอ้อันนี้ใส่กลางเลย
Grandmother, I'm heavy.
เดี๋ยวตากล้องต้องขึ้นเหมือนกัน
แต่กล้อง
อะไรนะ
ตากล้องก็ต้องขึ้น
โอ้ถ้าขนาดนี้ไม่ต้องโทษ
오. 오.
Superfood เลย
아, 오.
หอยภาษา Korea ว่าไง หอยในภาษาอังกฤษ shell ใช่ไหม
아, 아, 고동, 고동,고 동, 고동.
คูตุง อันนี้ง่ายเป็นพื้นๆอันนี้เป็นแบบ
아,
basic basic
아,
basic basic
어, basic?
Yes
Have,
อันนี้ซอสก็คือซีฟู้ดจิ้มซีฟู้ดได้อยู่ไม้จิ้มแก้ว yes
아, seafood sauce? 아, 어, 아니야.
<laughs> โอ เค
Show me, show me.
I show you นะ
응, show me. 아,
นี่จิ้มเข้าไปอันนี้เป็นหอยนานะพี่น้องนะ จึ๊บ
아, 고동.
แล้วก็ม้วนออกมา
아, 돌려, 돌려.
ฟึบอุ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ
음, 이렇 게. 음! Super good! Super good!
อร่อยไหม อร่อย
Super good! One more, one more.
เผ็ดใช่ไหม
음!
มาชิตะมาชิตะ
음! 맛있어요. From where?
ส้มแบ
From, catch from where?
ที่เกาหลีมีไหม
음?
มีหอยแบบนี้ไหมภาษาอังกฤษว่าไงจิ๊บ
ที่เกาหลีมีไหม
จิ๊บแปลดิ
In Korea, this shell like something have no
Small. Very
อ๋อเล็กกว่านี้
โอ้มันเล็กกว่า
small, very small, very small.
small
No big, no big.
อันนั้นหอยเด็กน้อยหรือเปล่าหอยเด็กหอยน้อย
หอยเด็ก
หอยจุ๊บ
응,
หอยยังเด็กอยู่
อะไรอย่างเงี้ยเหรอเหมือนหอย
very small.
ที่เกาหลีไม่มีนะครับที่เกาหลีก็จะเป็นหอยมันจะเล็กๆกว่านี้อันนี้หอยแบบนี่ว่าหอยภาษาอีสานหอยนา
No, no, no. 어,
หอยนา
거의나.
yes หอยทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ
아,
ในไร่ในนาของชาวบ้านเขา
아,
นี่ขึ้นแบบนี้
어, 아, 아.
นี่สะอาดสะอาด
ตามทุ่งนา
여기,
ครับเอาต่อไป
음,
นี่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 
음.
เดี๋ยวยายตักให้ นี่จ้ะ
감사합니다.
นี่ก็ superfood
Superfood.
yes สมุนไพร herb
Herb.
โอ้ยครั้งแรกของเธอนะครับโซละครับ
음. 음. Fish?
No
No.
No? Beef?
yes
No.
beef beef เนี่ย
Beef?
beef yes เนื้อครับเนื้อ
음.
หนักแล้วคราวนี้น้องวัวภาษาอังกฤษว่าไงว่าน้องวัว
น้อง
baby beef
Baby beef?
<laughs> คือ
เบบ
มันไม่ใช่วัวเด็กอ่ะมันเป็นแบบน้องของวัวเขาเรียกอะไรพี่
Baby beef?
น้องคืออะไร
รกวัวเนี่ย
Very good.
เฮ้ยคุณ
Yeah, very good.
อันนี้คือรกวัวนะครับแฟนๆครับสแตกแดกตับครับใครที่อยู่ทางบ้านนี่เนี่ย
음.
นี่ดูนะฮะดูนะฮะ
음. 음.
หลังจากที่วัวมันคลอดเสร็จก็จะมีน้องวัวตามออกมาก็คือรกมันนี่แหละครับสาย
ตัวหุ้มตัวหุ้ม
ตัวหุ้ม
ตัวหุ้
ตัวหุ้ม
มลูกวัวนั่นแหละรกวัว
อืม
ภาษาอังกฤษว่ายังไงเดี๋ยวคุณจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับน้องเขายังไม่รู้ภาษาอังกฤษคือตัวไหนไม่รู้รกวัว
พาเซนท่า พาเซนท่า
ฮะ
อ่า
placenta
พาเซนต้า
placenta ทำไมอ่ะใช่ย่า
Yeah.
ให้น้องพูดรสชาติมาหน่อยเป็นยังไง
Taste?
Yes.
Oh, very good. Very nice. Until I know
Salt.
spicy. So
Spicy yeah
เผ็ด
spicy, so spicy.
herb
เขา ชอบบอกเขาบอกว่ามันเผ็ดแต่คืออร่อยรสชาติดีค่ะ
Very nice. Mm.
เผ็ดมากแต่รสชาติดี
เผ็ดแต่มันรสชาติดี มัน herb herb สมุนไพรหน่อย
Very, very.
herb herb
Mm.
โอเคนี่ผ่านไปนะฮะ อันนี้คือ superfood ของแท้เลยอันนี้อยากให้ลอง อันนี้คือไข่ผำไข่ผำก็คือแบบเป็นพืชที่เกิดในน้ำข้าวเหนียวข้าวเหนียว
Very nice.
sticky rice
Mm. Mm.
Yummy ฮะ
So 맛있어요.
โอ้
อร่อยมาก
So 맛있 어.
ท่าทางเหมือนเขาชอบแกงไข่ผำนะครับ
음.
อุ้ยเขาจิ้มเป็นด้วย
어, 이렇게, 이렇게. 음, 음. Super good.
อร่อยไหม
จ้า
ตอนนี้ถือว่าคนไทยถือว่าเป็น superfood แล้วนะครับเพราะว่า
음,
มันมีสารอาหารเยอะมากมีทั้งโปรตีนมีกรดอะมิโน
จ้า
음,
มี
วิตามินบี
วิตามิน B A B C
เอ จ้า
ครบหมดเลยแล้วก็ถือว่าเป็น พืชที่มีสารอาหารครบถ้วนมากๆเลยนะครับ I go to Korea I see เนี่ย ตับ น้ำมันงาผมไปกินที่เกาหลีผมก็เลยนำมาดัดแปลงเป็นของบ้านเราเป็นเนื้อบ้านเราตับบ้านเรามันก็โอ้โห
간.
จ้า
คนไทยชอบ
สั่งเยอะสั่งเยอะ
아,
นี่ผู้ชมสังเกตเนื้อที่สดนะมันจะมีเนื้อมีความใสแบบนี้แล้วก็ตับที่สดมันจะมีความเงาหรือว่า30 กีบมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่นี่นะครับลองดู อันนี้มันจะขม
Bitter ขม bitter yeah.
bitter, bitter, bitter. โอเค
This is called ซอยจุ
ซอยจุ
Yes, have beef liver
어,
เจ้า
เจล
It's like Spicy
Spicy.
Spicy and bitter.
Ah, bitter.
อันนี้
This have a
oil
sesame oil.
Oh, sesame oil.
Sesame oil, yeah.
I like this. Korean is like this.
ออย
Ah.
คุณชิปกำลังบอกว่ามันจะมีเนื้อมีตับมี30 กีบแล้วน้ำจิ้มจะขมและจะเผ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันงา
Mm. Ah. Oh.
ซึ่งประเทศเขามีแบบนี้นี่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 ตับน้ำมันงาที่เขาเคยกิน
Ah. That I will try this.
แล้วโอ้
Thai style. Thai style.
อ๋อไทยสไตล์
ไทยสไตล์
Thai style. Beef. Beef.
โอ้
Mm.
โหขมนะ โอ้
Oh. Superfood.
Yeah no superfood อันนี้แต่อันนี้ไม่รู้ superfood ไหม
ผักไอ้มาละ
Mm.
เป็นยังไง
Very bitter.
ไปดูพี่เธอ
Very bitter. Very bitter.
ขมไหม
Mm. Mm.
ผัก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  yeah yes
Hmm? No. Just like it.
yeah
Ah!
เป็นไง เนี่ยไอจะกินให้ดูนี่นี่ฟึบ
Oh.
นะ กินอย่างนี้ ขออนุญาตใช้มือนะฮะขออนุญาต นะ
Bitter. Bitter.
อีสานวาซาบิ
อีสานวาซาบิ
Yeah
Hen. This.
Very good
Yes.
โอ้เก่งอ่ะ
Mm.
เก่งมาก
Superfood. Mm.
แต่นี่ยูเคยกินแบบนี้ไหมออย
Korea.
เขาก็กินปกติ
ยำเอ้ย
กินกับข้าวอยู่แล้ว
อืม
อ๋อเหรอ
ยำข้าว
สลัดสลัด
สลัดอ๋อยำเอาไปยำ
อ๋อ
อืมอืมอืมสลัด
อ๋อคลุกใส่กันเลย
อืม
เข้ากัน
อืม
เนาะ
อืม
เจ๋งอ่ะผู้ชม คุณโซละเขากิน30กีบกับน้ำมันงาได้อร่อยอร่อยมากๆเลยอันนี้หรืออันนี้อยู่ไร
อืม
อีสานสไตล์หรือแบบนี้ แบบนี้นะมันไม่เผ็ดนะ นี่ภาษาอังกฤษมีไหมอย่างนี้
Bullfrog อะรู้แค่ว่าอึ่งคือ bullfrog you know bullfrog?
Frog. Frog.
Yes.
Bullfrog
Bullfrog.
개굴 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 개굴.
ชมดูนะฮะ บอกเขาว่าอาจิ๊บแนะนำเลยมันคืออะไรแล้วก็เกิดขึ้นในฤดูนี้1 ปีมันจะออกมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
This menu is bullfrog in ต้มยำ
꼭꼭
อบอบ yeah อึอึ
อึงอึงอึง no no อบอบ no อบอบอึงอ่าง
อังอืออัง อือ
อึงอ่าง
อือ อึ่งเกาหลีมันจะร้องเหมือนอึ่งไทยไหม
อึงอ่ะ
개굴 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 개
อ๋อ
เกกู
굴 개 굴 개굴.
เกกู
แกกุย
ไม่ no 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 개굴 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 개굴
เก เกกูเกกู
แกกุย
개굴
เกกู
เออ
개 굴 개굴 개 굴 개굴
เกกูเกกู เกกูเกกู
개굴.
คือบอก
อ้าวถ้า
เฮ้ยคุยอย่างนี้บ่
อึ่งบ้านเรา
ทำเพื่ออะไร
มันจะนับเป็นตังค์นะ
ยังไง
หมื่นกว่าหมื่นกว่า
มึงคิดว่าเขาฟังมึงออกไหม
ฮะ
เอกเขาจะได้ยุบโอ้
โอ้เอกเลย
เอกอึ่ง เป็นเทปที่กูอึดอัดมากๆเลยมึงเชื่อไหมผู้ชมทางบ้านครับ
มึงเชื่อไหมคุณผู้ชมทางบ้านครับ
เป็นเทปที่กูอึดอัดมากๆเลยมึงเชื่อไหมผู้ชมทางบ้านครับใช่คือถามผู้ชมทางบ้านเป็นเทปที่เราพยายามอยากให้ผู้ชมทางบ้านรู้ว่าคืออยากให้เขาเข้าใจด้วยแต่ผมก็พูดไม่ได้ด้วย อันนี้
One year for one time.
One year, one time.
Yeah
오!
one year เป็น year he จะออกมาจากไง one year he ออกมาปั๊บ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 ฝนตกมาปั๊บปั๊บแกก็ออกมา ออกมาเพื่อที่จะผสมพันธุ์กับตัวผู้
ไม่แตกต่างจากที่ยายเล่าเลย
ผสมพันธุ์กับตัวผู้คืออะไรอ่ะ มาขยายพันธุ์กับตัวผู้
เชลลิ่ง
featuring กัน ก็ได้ไข่ เข้าใจไหม
어.
ปึ๊บ กิโลหนึ่งแพงมาก
จ้ะ
So expensive for
แพงมาก expensive 1 กิโล 1 กิโลนี่ 700 or 800 บาท
오!
เป็นหลายหลายพัน egg
캐비아, 캐비아,
คาเวียร์อีสานเย้
카 비 아, 카비아.
เย้ใช่คาเวียร์อีสานเนี่ย
어.
you testing เนี่ย you testing ขออนุญาต
잠깐만, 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 잠깐만.
ครั้งแรกของน้องโซละนะครับ กินอึ่งนะครับ เขาจะให้เขาได้ไปพูดที่ประเทศเขาว่ามากินอึ่งแล้วมันรู้สึกยังไง อันนี้ไม่ได้แกล้งนะครับ คืออยากให้เขาได้กินจริง ๆ ว่า
จ้ะ
1 ปีมีครั้งหนึ่งแล้วหากินยากหนึ่งแล้วมันหากินแบบคือแพงมากถ้าตอนนี้นะครับ ตั้งแต่เราเอามาขึ้นเป็นแบบร้านอาหาร
캐비 어, 캐비어, 캐비어,
เอ๊ะ เอานี่วันครับ
잠깐 만.
the first time นะ
캐비어. 하!
ปึ๊บค่อยๆค่อยๆค่อยๆกินไปค่อยๆเคี้ยวไป
음,
รู้สึกกับมัน
음,
texture มันจะแบบ
음, 음. Fish egg.
ฮะ
Look, tastes like fish egg.
Fish egg
Fish egg.
yes
fish egg คือไข่ไก่
ก็คือไข่ไก่ไข่ปลา
อ๋อ
음,
fish โอ fish แปลว่าปลาเนาะ fish egg
fish.
ไข่
คล้ายๆไข่ปลา
어,
โอ
พี่เอก้ ไข่ไข่
Similar to fish egg.
fish egg โอไข่ปลา
어,
ครับ มันมอคำหนึ่ง โซล่าครับ
fish egg.
เขาจินตนาการว่ามันคือไข่ไก่นะครับ เอ้ยเขาจินตนาการว่ามันคือไข่ปลาเขาคิดว่ามันเป็นไข่ปลา
오케이, ไข่ปลา
yeah
음, 음,
ไอ
โปรตีน
โปรตีน yes
음,
ไอกินให้ดู
오, 오, 오.
อร่อยอ่ะ ครับฝากไว้นะครับคลิปนี้ครับนี่เลยครับ
โอ้ย
นี่ครับเจ อะไรอ่ะ
จะโฆษณาอะไรกันนักหนา ก็รู้อยู่แล้วมันบำรุงตับโอ้ยเสียเวลาเขาดูคลิปหมด
เอาก็ของดีก็ต้องมาแนะนำนี่แหละไลแอด LP22 สำหรับคนที่ดื่มนะครับดูแลตับบำรุงตับนะครับไปตรวจแล้วค่าตับสูงนะครับตับในเขาเรียกว่าไขมันในเลือดสูงไขมันในตับสูงนะครับนี่กินนะครับผู้ชมกินตอนดื่มก็ได้หรือว่าตื่นเช้ามากลัวแห้งกลัวปวดหัวตัวนี้ช่วยได้นะครับ
ไม่
What do you like mostly?
อ่า
ที่ผ่านมาที่กินมาทั้งหมดเนี่ยเขาชอบอันไหน
I like this one.
อ๋อไข่ผำ
Okay, number one.
อ่า
ไข่ผำไข่ ผำ
Number one.
Number one, yeah.
Number one. Number two.
อ่อมน้อง
Number two.
โอ้อ่อมน้องวัว
Number three.
อ๋อหอย
อ่า
นี่ที่สาม
อ่า
อ่า
This one I can eat in Korea.
อ๋อ
Go same. อันนี้นี่นี่
But the last one
อ่ะ
อาหาร
Last one. Last one.
กัสบัน
อันสุดท้ายที่ชอบนี่คืออันนี้
จริงเหรอ โอ
Last one. Okay, okay.
้คนเกาหลีที่คนอีสานกินแบบนี้ถือว่าแปลกหรือไม่คุณสำหรับคุณคุณคิดว่าแปลกไหม
Surprise, we can eat everything you spice
อืม
Pork, shell or
อ่า
placenta. You surprise?
อืม Very surprised.
อืม
Very surprised.
ไป
Very surprised.
แปลกค่ะ
อืม
แปลกเหรอ
อืม
อันเนี้ยแปลก
ก็ถือว่าเราดีใจนะฮะที่เขาเป็นคนเกาหลีเขายังอยากจะมาทานอาหารบ้านเรานะครับ ที่เขามาแปลกก็คือว่าเราไม่ได้เคยกินแบบนั้นเราไม่ได้ทานแบบนั้นแต่คนในท้องถิ่นนั้นหรือว่าในภูมิภาคนั้นเขากินก็คือว่าเป็นเรื่องปกติ
จ้ะ
ผมไม่อยากให้หลายๆคนมองเหมือนกับด้อยค่าอาหารคนอื่นที่ตัวเองไม่ได้กินอะไรแบบนี้นะฮะเราชอบต่างกันเราอยู่ในภูมิภาคที่ต่างกันมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นจงภูมิใจในความเป็นอาหารบ้านเราเพราะฉะนั้นยังดีใจขนาดโซล่าเป็นคนเกาหลียังบินมากินที่นี่นะครับ
จ้ะ
อยากรู้ว่าที่เกาหลีเนี่ยอาหารที่แบบ คุณโซละชอบแล้วก็แบบ
อยากแนะนำ
กินบ่อยๆอยากแนะนำให้คนไทยรู้จักมีอะไรบ้าง
Recommend food.
แป๊บนึงนะพี่
อะไร
พูดไทยดีกว่า หนูไม่ไหวแล้ว หนูไม่ไหวแล้วพูดไทยดีกว่า
เอา
เอา
เอานึกว่าพี่พูดอังกฤษได้
พูดไทยได้เหรอเนี่ย
ก็พี่เนี่ยพี่ถามเขาอยู่
ได้
อยู่
เออ
อังกฤษได้ไหม
พูดไทยได้
ได้นิดหน่อยบอกแล้วนิดหน่อยนิดหน่อย
ทำไม ยูไม่พูดตั้งแต่แรกอ่ะ
พูดนิดหน่อยไง
ปล่อยให้เราปวดหัวกันอยู่ตั้งนาน
พี่ก็บอกพี่ก็ถามเขาว่าพูดอังกฤษได้ไหมเขาก็บอกว่าเขาพูดได้
นึกว่าพี่พูดอังกฤษได้เออก็เลยรู้ก็
พูดไทยชัดกว่ามึงอีกนะเนี่ย
จะไงพี่ไม่ถามเขาว่าพูดไทยชัดไหมพี่ไปถามว่าพูดอังกฤษได้ไหมเขาก็
เออใช่เนาะ
เออ
เราน่าจะถามเขาว่าพูด
เออ
โอ้ sorry โอ
ไทยได้ไหม
ขอ้โทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มาเอาอย่างอื่นมาคุณโซละโอ้ย เอาทำไมพูดภาษาไทยได้เนี่ยคุณโซละ
เออ ก็ อ๋อโซล่าอยู่ที่อยู่เมืองไทยประมาณ10 กว่าปีแล้วอ่าใช่ก็เลยพูดไทยได้นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
เอา โอ้นิดหน่อยเนี่ยชัดกว่ายายโจ้อีกเนี่ย
เออ
แกงเห็ดเพาะ
พอ
เห็ดเพาะซึ่งเกิดได้เฉพาะฝนตกใหม่ๆก็จะเกิด
อ่า ใช่ จริงๆแล้วครั้งที่เราอยากกินอันนี้แต่ไม่ใช่ฤดูก็เลยไม่ได้กินอ่าอยากกินมากตั้งนานแล้วอ่าเล็กๆโอเค
นี่ อ๋อเหรอ อ๋อ เอาลูกเล็กๆนี่ เออนี่ได้นี่
อันนี้เห็ดมาจากไหนคะ
เห็ดเรามันจะเกิดทั่วภาค
อีสาน
อีสานอีสานเลยโอ
อีสานก็มีภาคอื่นก็มี
เหนือก็มีใต้ก็มี
้ ช่วงช่วงฝนตกอย่างเดียว
ฝนตกใหม่ๆเขาจะเกิดขึ้นเลยนี่ฮะ
อ๋อโอเคอันนี้มีแต่เห็ดโอเค
โอ้เห็ดเพาะใส่ผักหวานนะครับผู้ชมนี่ผักหวาน
อ๋อโอเคแซ่บมากเลย อืม อันนี้เห็ดเหรอคะ
เห็ดครับเห็ด
อืมไม่ทำไมกรอบๆไม่ใช่แบบอะค่ะ อืม อืม
จริงๆแล้วน้องโซล่าเนี่ย เป็นคนเกาหลีมาอยู่ไทย10 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
และได้ข่าวว่าทำช่องอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะช่อง YouTube
เป็นช่องอะไรชื่อช่อง
ชื่อว่า Bangkok อาจุมาค่ะ
โอ้ยขึ้นให้ตรงนี้แล้วนี่แล้ว หลายๆคนเป็นแฟนคลับอยู่แล้วแหละ แต่ FC สแตนตับหลายๆคนอาจจะ <coughs> เพิ่งรู้จักนะครับเป็นคนเกาหลีซึ่งเราอยากให้ เขามาลองชิมอาหารอีสานมาเฮาจริงๆแล้วถ้าใครติดตามน้องโซล่าเนี่ยก็คือจะเป็นคน
ไปทั้งครอบครัวนี่เนี่ย
อืม
ครอบครัวเขาจะน่ารักมากๆมา
จ้า
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ชิมอาหารไทยไปเป็นครอบครัวเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆใครอยากชมฝากไปกด subscribe ช่องน้องด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
แบงคอกอาจุมา
อาจุมาค่ะป้า
จ้า
น่ารักมากๆเลยไปกด Subscribe ด้วยนะครับจริงๆแล้วการกด Subscribe เป็นการให้กำลังใจพวกเรานะพวกเราทำงานเดินทางไปทำนู่นทำนี่คือจริงมันมีอะไรเสียหายเลยกด
อ่าใช่ใช่ใช่
Subscribe อย่างน้อยเราเห็นยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นเราก็ดีใจแล้วนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณโซละที่มาทานอาหารบ้านเฮา
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
จ้า
ขอบคุณมากๆเลย
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
ฝากไปติดตามช่องน้องด้วยนะครับ
อันยง